สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมใหม่ของเรานะครับนั่นก็คือมุมมาเล่น tamiya กันเถอะนะครับผม มุมนี้นะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาชวนเล่น tamiya เฉยๆนะครับแต่เพื่อนๆที่ไม่รู้ว่า tamiya คืออะไรครับ มันคือรถ จริงมันคือแบรนด์ครับแบรนด์หนึ่งครับที่เป็นตาดาวเงี้ยครับแล้วก็มันคือหนึ่งในคำเรียกของรถมินิ 4 wheel นั่นเองครับรถรางเนี่ยแหละครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่า tamiya ซื้อที่ไหนนะครับผมก็ไม่ได้อยากจะ hard sell เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าสามารถซื้อได้ที่ empshop.net เลยนะครับผม <laughs> วันนี้ครับเราจะมาแกะตัว Limited Edition ตัวหนึ่งผมอยู่กับน้องชายผมเหมือนเดิมนะไอหนิงนะครับผม
ไอหนิง
ไอหนิง <laughs> อ่ะเราจะมาแกะตัว Limited Edition แล้วก็ประกอบตัวนี้นะครับกันนะครับผมนั่นก็คือตัว
เจ้าแพนด้า
เจ้าแพนด้าก็มา <coughs> Mini 4 Wheel Panda Racer GT นะครับผมเป็นตัวรหัส 95303 นะครับผมนี่นะครับราคา 1,200 เยนนะครับผมราคาไทยก็อยู่ที่ประมาณ 530 บาทไม่รวมส่งนะจ๊ะตัวนี้ครับก็จะทำออกมา 3 แบบนะครับผมก็คือตัวแพนด้าแล้วก็อันนี้เป็นอันเก่านะยังไม่ใช่อันใหม่นะ ผมยังไม่ได้มาที่เป็นแต่มันจะเป็นแบบเป็นหมีขาวเนี่ยครับนั่งอยู่บนรถเหมือนแพนด้าเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคุมะมงแต่อันนี้เป็นแบบอันเก่านะครับผม ที่นั่งบนรถ GT นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวได้ของมาค่อยเอามาแกะให้ดูเนาะ นี่จริงๆเพื่อนๆอาจจะเห็นตัวนี้มาเยอะแล้วนะครับผมแต่ว่าก็จะแกะให้ดูอีกทีครับ <laughs> ก็อยากแกะอยากเล่นเองด้วยครับ
ขออยากแก่
<coughs> วันนี้เราก็จะแกะประกอบกันแล้วก็ลองวิ่งกันนะฮะตัวนี้ครับจะมาพร้อมกับมอเตอร์ Torque June นะครับผม Torque June Pro นะครับ Torque June 2 Pro ครับเป็นมอเตอร์2หัวนะครับเจ้าตัวนี้เป็นโครงแบบ MA นะครับผมเป็นมอเตอร์กลางนะครับนี่แบบนี้ เชิบ โครง MA มอเตอร์กลางนะครับผม ประมาณนี้เลยครับตัวโครงก็จะเป็นสีเขียวนะครับส่วน body ก็จะเป็นเขียวใสนะฮะเราแกะดูกันเลยดีกว่า ชึบ นี่ครับ body เขียวใสนะฮะ ตึงโป๊ะไปนะครับแล้วก็นี่ก็พวก accessory นะครับที่กล่อง tamiya ทุกกล่องต้องมีอยู่แล้วนะฮะมีสะพานไฟนะครับทองแดงแล้วก็พวกจระบีนะครับผมน็อตนะครับเฟืองต่างๆนะครับแล้วก็จะมีแพนด้าโดนเย็บอยู่ตรงนี้นะครับกับมอเตอร์ Torque June นะฮะ Pro 2นะครับแล้วก็นี่ครับโครง MA ก็จะเป็นสีเขียวนะฮะสะท้อนแสงนะครับ <coughs> ไม่สบายนะครับผมแต่ก็ยังอยากจะทำคลิปนะฮะ <coughs> ล้อสีเหลืองนะครับผมนี่ แล้วก็ ไม่ใช่ล้อเมื่อกี้ยาง <laughs> กูตกภาษาไทยแล้วนะครับผมยางสีเหลืองนะครับแล้วก็ล้อสีเขียวนะฮะ ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นสีขาวนะครับพวก component ต่างๆครับพวก roller พวกตัว ปิดแบตนู่นนี่นั่นนะครับผมวันนี้เราจะยังไม่ติดสติกเกอร์นะครับผมแต่สติกเกอร์นี่ก็สะท้อนแสงมากนะครับฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะฮะกินกล่องแก้วสุดๆนะฮะโลกสวยสุดๆนะฮะสติกเกอร์จะมีคำว่า Panda Racer GT นะครับแต่ไม่ใช่ GT 200 นะครับเพราะอันนั้นเนี่ยเป็นเครื่องตรวจระเบิดนะครับหาเจอไม่เจอก็อยู่ที่ดวงนะครับผม ต่อมาครับก็จะมี อันนี้ครับพวก warning ต่างๆครับห้ามทรมานรถนะครับห้ามจับรถอยู่กับที่ห้ามเอารถชนกำแพงเล่นอะไรเขาว่าไปนะครับผมนี่ครับอันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับมันอาจจะแบบช่างมันเถอะ <laughs> จะเล่นมุกอะไรทักอย่างก็ไม่เล่นนะครับและนี่ครับก็คือ manual นะครับผมนี่ manual นะฮะก็ คือคู่มือนั่นเองวิธีการประกอบครับใครที่กลัวว่าประกอบรถไม่เป็นนะฮะก็จะมีคู่มือที่สามารถสอนประกอบได้แบบง่ายมากเลย easy win easy life มากเลยครับแต่เราไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปประกอบเจ้าตัวแพนด้าน้อยตัวนี้กันเลยดีกว่าครับบาย
Of victory, 'cause now I'm living good. No, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music, I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate, laugh, and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm free in my soul, and now you got me singing. Oh, hey, oh, I'm feeling fine.
ครับตอนนี้ก็ต่อ เจ้าตัวแพนด้าฟุ้งฟิงกินของแก้วนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้เมนิ้งไว้ทำไมนะฮะมันนั่งไลฟ์ YouTube เล่นไม่เห็นช่วยต่อสักนิดนึงนะครับผม นี่Facebook นั่นแหละตาม <laughs> นะครับตอนนี้ครับก็ใส่มอเตอร์ torque tune ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองเปิดให้ฟังนี่เสียงเพราะมากเลย ยังไม่บดเกียร์เลยนะเนี่ยยังไม่ได้บดเฟืองเลยนะครับ ยังไม่ burn มอเตอร์ run มอเตอร์เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองไปวิ่งในสนามมาดูครับแล้วดูว่าเป็นยังไงครับไป ลบ เกือบหลุด
We gotta be the best, the best we can be. And though sometimes we don't want to, still we gotta chase our dreams. Reach up and reach high because we're gonna pull through.
รอดแล้ว
Give it all we got, even though it can't seem hard to catch and make it happen. But we can't stop, stop, come on. Do what you gotta do to fight on. And so no matter what comes your way, nothing can ruin your day or even wipe a smile away.
หลุด
And by the time I'm up and out of my bed, I got 100 new ideas floating round in my head with the hope for tomorrow, a dream that I can see and all the awesome.
เอาครับหลังจากที่เราเอาเจ้าแพนด้าตัวนี้นะไปวิ่งเล่นบนรางมาแล้วนะครับหลุดชิบหายวายปวกหลุดแบบไม่บรรยะบรรยังนะครับหลุดตัวตายควายล้มนะฮะหลุดกระเด็นถึงชาติหน้ากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ น่าต้องถ่วงเยอะนะครับด้วยมอเตอร์ torque tune ของเขานะครับวิ่งเร็วมากเลยนะครับข้างหน้าแตกปะวะไม่แตกใช่ไหมยังนะครับยัง นึกว่าแตกแล้วนะครับผมอ่ะแต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารักฟุ้งฟิ้งกิ้งกล่องแก้วสุดๆนะครับผมน่าสะสมไว้สักคันใครยังไม่มีฮะรีบเลยนะครับผมจัดสักคันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ครับก็คงขอลาไปก่อนนะฮะเราเจอกันใหม่ทุกวันเสาร์นะครับกับรายการมาเล่น tamiya กันเถอะนะฮะชื่อรายการสุด hard sell ของเรานั่นเองนะครับไปละสำหรับวันนี้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บาย
ไหว
กูจะแดกหัวมึง